เฮ้ยลูกแม่ตื่นก่อนอย่าเพิ่งค้างเป็นอะไรอีกเนี่ยค้างอีกแล้ว
พี่ตาดูนี่สิโทรศัพท์ของหมวยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะถ่ายรูปสวยมาก
โอ้โหหมวยสุดยอดไปเลยอ่ะเพิ่งซื้อโทรศัพท์มาใหม่เหรอแพงมากเลยนะรุ่นเนี้ย
ใช่เพิ่งไปถอยสดๆมาใหม่เมื่อวานนี่เองพี่ตาก็ไปถอยมาใหม่บ้างสิเครื่องเก่าอะทิ้งไปได้แล้ว
แหมรวยใหญ่เลยนะเดี๋ยวนี้รุ่นนี้แพงมากเลยนะเกือบ50,000แน่
ไม่แพงเลยพี่ตาถูกมาก10,000เดียวเอง
ไป ใช่ครับถูกมากถูกจับอะสิครับพี่หมวย
อ้าวพี่แชมป์มาได้ไงลูก
เดี๋ยวพี่แชมป์ถูกจับอะไรพี่หมวยไม่เข้าใจ
พี่เสือถูกจับและรับสารภาพหมดแล้วว่าไปขโมยโทรศัพท์มือถือมาและมาปล่อยขายราคาถูกให้กับพี่หมวย
อ้าวเฮ้ยหมวยไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะหมวยไม่ผิดใช่ไหมคะ
พี่หมวยรู้ไหมครับการที่พี่หมวยไปซื้อโทรศัพท์หรือทรัพย์สินจากผู้ใดต้องคิดให้รอบคอบก่อนต้องตรวจสอบที่มาของทรัพย์สินนั้นดูให้ดีก่อนว่าของที่เราซื้อมามีราคาถูกผิดปกติไหมให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าทรัพย์สินนั้นได้มาจากการกระทำความผิดแบบนี้เขาเรียกว่ารับของโจรนะครับ
Oh no!
ผู้ใดช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายหรือรับจำนำรับมาจากการกระทำความผิดผู้นั้นรับของโจรมีโทษหนักจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน100,000 บาทมีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับนะครับพี่หมวย
อุ้ย สวยแล้วสวยแล้วพี่เสือทำไมทำแบบนี้
หุยแบบนี้ต้องระวังให้มากๆแล้วจะซื้อของแต่ละทีต้องตรวจสอบให้ดีก่อนจริงๆด้วยอ่ะ
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
Yeah!